เทคนิคเลือกสินค้าขายดีค่ะ ไม่ว่าจะออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ คุณสามารถใช้ 2 เทคนิคนี้ได้เลยค่ะ อันแรกนะคะก็คือสินค้าที่จับต้องได้ค่ะ แบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ ก็คือสินค้ากระแสค่ะ อันที่2นะคะ สินค้าที่ยั่งยืนค่ะ สินค้ากระแสก็ยกตัวอย่างเช่น ช่วงสงกรานต์เราก็จะขายปืนฉีดน้ำกันใช่ไหมคะ สินค้าที่ยั่งยืนก็คือสินค้าที่มีคุณภาพดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสินค้าสุขภาพนะคะ หรือว่าเครื่องสำอางนะคะ ที่มันมีการกินใช้และบริโภคอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อันที่3นะคะ อันที่2นะคะ หัวข้อ 2 ก็คือสินค้าที่จับต้องไม่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างอันนี้ก็คือคอร์สออนไลน์ทั้งหลายนะคะ สินค้าประเภทนี้นะคะทำเงินดีมากเลยเพราะเราไม่ต้องลงทุนค่ะ ขอให้ท่านโชคดีในการเลือกสินค้ามาขายให้ดีเฮงปังนะคะ